ทำไปทำไป
แป๊บนึงรีบก่อน ทำไมต้องรีดหัวยุ่งหมดอะ
เสร็จแล้วหมอนเอาหมอนมาจัดดีๆ
ไหน นะนะ
ไหนเอามานี่ขยับให้มันเท่าๆกันโอ้ยถูกข้างเราเนี่ยนี่ต้องทำทางนี้
ดูแล้วอือยับ
เอา
ถูกจัง
ไหนถูกยังดูก่อนโอเคไม่ถูกมันต้องทางลายนี้
โอ๊ย
โอเค หมอนจัดหมอนดีๆครับจัดหมอนดีๆ หมอนอยู่ไหนในหมอน อันนี้เขาเรียกผ้าห่ม
แป๊บนึงจัดผ้าห่มก่อนผ้าห่ม
ผ้าห่ม หมอนอันนี้คือหมอน
อุ้ยแป๊บ
นู่นหมอนคืออันนู้น
โอ้ยเอาเอาขยิบเข้าไปแบบนี้ก็ได้
ไม่ได้ต้องเอาไว้ช่วงนี้
เนี่ย
ไม่ไม่เอาเอาแขนขึ้นก่อนครับ
จะให้หนูทำอะไร
ประมาณนี้โอเค
เนี่ยยังไม่ได้รีบไปไหนเลย
ไม่เป็นไรช่างมัน